จ้ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ FC ถามกันเข้ามาเยอะมากเมื่อไหร่เลขน้าแตจะลงสักทีนะครับ หลังจากที่เข้ามา5งวดติดนะครับ แต่ว่า3งวดย้อนหลังถอยไปนะผมไม่ได้ถ่ายคลิปน้าแตนะครับ2งวดหลังมาคือเข้าเต็มๆตรงๆเลยนะครับ2งวดติดๆเป็นเลขคำนวณนะครับสูตรน้าแตสูตรลับเฉพาะเลย ซึ่งไม่ได้เลียนแบบใคร เอางวดที่แล้วมาโชว์กันน้าแต
ในงวดที่แล้วนะคะ
อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม
อาจจะไม่เข้าตัววงแต่เข้าตัวที่คำนวณ
อ๋อ
จ้ะ
ตัววงภูเขาแต่ว่าเขาตรงๆ
แม่นค่ะ
ก็คือ32เนาะ
แม่นจ้ะแม่นจ้ะ
โอ้โหท่านผู้ชมของจริง
มีจ้ะ
มี 32
เลย ถามจักหน่อยจะโชคร้ายเป็นไงบ้าง
จ้ะ วางหันบ่ค่ะกันนักแต่ตัววงคือกันจ้ะ
ตัววงแต่กระบังไว้อยู่
จ้าแกภูมิใจที่ว่าได้ลงให้ FC อันถ้าเพิ่นซื้อเบิดเพิ่นก็ถูก จ้ะ
เลขชุดนี้ทั้งหมดก็จะโต
มันบอกไม่ได้มันแล้วแต่ตัวที่ออก
อ๋อเดี๋ยวลองนับกัน1
จ้ะ
2 3 4 5 10 13ตัว13ตัวก็ไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม
จ้ะเอาไป
บางสูตรนี่คนคำนวณมาเป็นบางท่านเนาะเป็นมี10กว่าตัวกับนี่เนาะ
แม่นค่ะ
งวดก้อนก็แห้งนิดเดียวนึงตัว
แม่นจ้ะแม่น
มันแล้วแต่ว่า
มันแล้วแต่เลขที่ออกมาจ้ะเป็นเลขคำนวณแบบเอาตามตัวที่ออกเลย
สามารถที่จะเดินหน้าขยับไปหน้าได้เลย
จ้ะ ขออภัยในเสียงด้วยจ้ะใส่เสียงเยอะ
เพราะว่านี่แบบ
เพราะว่าย่ายเสีย จ้ะ
คุณยายชมพรหมเดโสก็คือแม่ของช่องอำพล Channel นะครับวันนี้ก็หลังจากวันนี้ตักบาตรแล้วก็มีเวลาว่างพอดีก็อยาก FC รอโดน
ยังไม่ได้ตักบาตรตักบาตรพรุ่งนี้จ้ะตักบาตรพรุ่งนี้
มืออื่นกันนาจะแล้วเนาะ
จ้ะเสร็จพรุ่งนี้ก็เลยลงให้ก่อน
อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้มาคุยกันไอ้น้าแตคำนวณก่อน
จ้ะ จ้ะ จ้ะอันนี้คำนวณสดๆ
แต่ว่าถ้าเว้าถึงก็คือเลขถึงตัวที่น้าแตไม่ได้วงแต่ว่าให้ตรงๆเลยจ้ะก็คือไม่ได้กลับเลยจ้ะเพราะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ออก32ตรงๆเลยก็คือตัวนี้ ซึ่งก็มีในตัวเลขคำนวณของน้าแตนะจ๊ะ
แนนปากกาไม่ค่อยออกนะแนน
ออกมาเอาตัวแดง
เอาปากกาแดง
ตัวแดงนะ โอ้ตัวใหญ่มากใหญ่ใหญ่ไปเรื่อยๆงวด
วันนี้มั่นใจคือเก่าวะ
มั่นใจค่ะเพราะว่ามันเข้าแล้วก็น่าจะเข้าอีก
อ๋อมั่นใจเหมือนเดิม
งวดที่1 เมษา
เมยอนะครับท่านผู้ชม
จ้าเมษา8
คำนวณกันสดๆไม่ได้เขียนไว้
จ้าคำนวณเดี๋ยวนะ
มีโทรศัพท์เป็นที่พึ่งมันบ่
เป็นที่พึ่งคำนวณ
แม่นยำ
<laughs> มีโทรศัพท์เป็นที่พึ่งคำนวณนะจ๊ะ จ้าก็จะคำนวณเพราะว่าต้องใช้โทรศัพท์คำนวณ
คือเลขสูตรคำนวณของน้าแตเนี่ย เมื่อดูเลข ที่รัฐบาลออกไปแล้วสามารถคำนวณได้เลยนะครับ
จ้ะ
เพราะว่าเป็น ความสามารถเฉพาะตัวนะครับมีเซนส์นะครับเขาเรียกว่าคนมีเซนส์
แต่ว่าถ้า FC ถามว่าเป็นหยังคือลงช้าก็คือคุณยายเสียก็เลยแบบ
แมนจ้ะ
บ่ได้ลงเลยจั่งซี้แหมจ้ะก็เลย
ปกติช่องพ้นจะลงเลยนะครับ
จน แม่น
วันนี้ก็ไม่เยอะตัวนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปเลย ถ้าวงอาจจะไม่โดน เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนี่จักตัวมัน
งวดนี้มี1 2 3 4 5 6 7 8 9
อ้าวหน่อยก็เก้าตัวนี่
จ้ะงวดนี้มี9 ตัว
ท่านผู้ชมโชคดีแล้วเก้าตัวแล้ว
จ้ะแต่กลับด้วยนะถ้ากลับจะเยอะ แต่ให้ซื้อ สรุปก็คือซื้อตัวตรงให้หนักตัวกลับเบาก็ได้เพราะว่าส่วนมากมันจะออกตัวตรง
อ๋อคือเลขคำนวณนาแต่นี่มาตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชม
จ้ะ จ้ะ
บ่มีว่ากลับหน้ากลับหลังนะตรงๆเลย
ส่วนมากจะเป็นตรง
แม่น
ซึ่งแม่นมากต้องบอกว่าแม่นมากนะตรงๆ ให้นาแต่ว่าหมายจะมาใน FC มันจะอยากเนาะ
อ๋อเอาแบบน้าแต
เอาตัววงตัวเน้นนะ
แม่น ตามใจเลย
จ้าเอาตามใจน้าแตใช่ไหมน้าแตก็จะเอา03 08
18
ก็18 18แล้วก็85อ่ะ3ตัวก็พอมันจะเยอะ จ้ะ
เดี๋ยวดูกันนะครับ แนวทางเลขของวันนี้กับคิดว่านาแต่คิดว่าจะไปทิศทางไหนเนี่ย
ทิศทาง ติดศูนย์ จ้ะมีโอกาส <coughs> มีโอกาสเลขติดศูนย์
แต่ว่าสังเกตงวดนี้บ่มีเลขพี่น้องหรือเลขเบิ้ลเลย
ใช่ แมนเพราะว่าออกมา2งวดแล้ว จ้ะสูตรเบิ้ลก็มาแล้วพี่น้องก็มาแล้ว จ้ะ
จะออกไปทิศทางที่เบี่ยงออกไป
แมนบางครั้งมันก็มาแบบนี่คำนวณตามสูตรแล้วแต่จะมา เยอะมามากแล้วแต่งวด จ้ะ แต่ว่าก็ซื้อเพื่อน้ำแน่ถ้าบ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะ <laughs> เสียงก็หาย ทั้งเจ็บคอ
แต่ว่าแนวทางวันนี้นาแต่ว่าสิบ่มีเลขพี่น้องกับเลขเบิ้ลเลยแม่นบ่นะ
อันนี้นะแต่ก็บอกบ่ได้เพราะว่ามันมีโอกาสมาได้จ้ะ
ถ้าสมมุติว่าเลขเบิ้ลสิมานี่นาแต่มีเลขเบิ้ลให้ FC บ่นะเพราะว่าเพิ่นถามมา
นี่เลขเบิ้ลเนี่ย FC ขึ้นมาเลย
อ๋อถ้าเป็นเบิ้ลแม่นบ่จ้ะ
จัดให้
แม่น
ถามมาก็จัดให้นะครับท่านผู้ชม
ถ้าเป็นเบิ้ล เอาช่องนี้ก็ได้ช่องเล็กๆถ้าเบิ้ลจะเป็น66จ้ะกับ88ไม่ต้องเอาเยอะ มันจะเปลืองตังค์ <laughs> ถ้าเข้าก็ดี
เป็นห่วง FC ผมเจอกัน
จ้ะเป็นห่วงจ้ะถ้าเอาหลายก็สิไปซื้อหลายเอาน้อยๆแข็งๆถ้าถูกก็ให้ได้เยอะๆแม่นค่ะถ้าเข้าก็ขอให้เข้าถ้าไม่เข้าก็อย่าว่ากันเพราะว่าชอบทุกคน
เนี่ยถ้าเขาจังไดกับเขาเนาะ
<laughs> จ้ะชอบคือกัน ซื้อตามงบตัวเองนะจ้ะมันขอบ่เดือดร้อนเจ้าของ
สูตรนี่นะแต่ตั้งแต่คนพบสูตรนี่ ต้นบันไดแล้วเรื่องคำนวณมาเขามาเลย
กะที่แรกก็บ่เชื่อ
บ่เชื่อ
บัดนี้ก็บ่ค่อยได้ซื้อบัดนี้ก็เลยมาลองมาซื้อเบิ่งมันเข้า ก็เลยอยากแนะนำแนวทาง จ้ะให้คนที่ชอบซื้อหวย เป็นแนวทางเพื่อเพิ่นถูกสเปคตัวนี้ตัวเดียวกันกับตัวเจ้าของมักก็ซื้อไปจังซี่แหมจ้ะ
ตอนนั้นคุยกันกับนาแต่นะท่านผู้ชมเนี่ย
แม่น
เลขเขามาตั้งแต่ปีใหม่เลยมันบอก
เข้ามาตลอด
หรือว่าปีก่อนกับเขามาเรื่อยๆเนาะจนว่า
ก็คือเขามาก็คือน้องแนนกับพ่อก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปนาแต่
ก็คือถามกันอยู่แต่กับว่าท่านกล้าทายนะ
แม่น
จ้ะ
จนมาปีนี้
ย่านรุด
<laughs>
แล้วก็เห็นเขามาตั้งแต่ต้นปีก่อนจะมาถ่ายนี่ก็คือ3งวดล่าสุดก็คือเข้ามาตลอดก็เลย
จ้ะ
คือเข้ามาตลอดเลย
ตัดสินใจมาขอนาแต่ถ่ายเป็นแนวทางแบ่งปันซึ่ง2งวดที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า
ก็ตรงๆ
เข้าตรงๆตลอด
แม่น
แล้วก็อันนี้ก็คืองวดที่ 3แต่ก็นับมา6 งวดแล้ว
แต่ว่าขอเน้นอีกจักหน่อยนะเด้อเพื่อ
ได้
แม่นมันยังคาใจอีกอยู่ ขอเน้นตัวนี้เน้น
อ๋อมีเน้นให้ด้วย
จ้ะอันนี้เน้น ถ้าชอบนะ 86
โอ้
89เหมือนเดิมนี่แหละ กลับนำแน่เด้อ <laughs> จ้ะก็ยังชอบคือเก่าเพราะว่าอัน
ตัดสินใจเน้นให้
แม่นน้าแตก็มักซื้อคือกันน้าแตก็สินำเลขตัวนี้อีกก่อนจักงวด นำอีกก่อนบ่ยังคาใจอยู่เพื่อเพิ่นมาให้
89
เอาดูกันชัดๆอีกรอบนึงนะครับ
จ้ะ
คือคุยไปคุยมาในที่สุดน้าแตก็เน้นให้จนได้
แม่น
ก็มี86กับ 89นะครับส่วนเลขที่คำนวณ
จ้ะ จะเป็นช่องนี้
จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
จ้ะจะมี9ตัวแต่ถ้ากลับจะเป็น18ตัว จ้ะ
ส่วนเลข66กับ88นี่น้าแต่คิดว่า
ขอมา เพื่อถ้ามาเบิ้ลมันอาจจะมาจ้ะ
คือต้องมา2ตัวนี้
แม่นเพื่อมาเบิ้ลอีก
เลข86กับ89นะครับเน้น
จ้ะ กลับนำแน่เด้อบอกเพิ่นกลับนำ
ตัวนี้
จ้ะ
จ้ะซื้อกลับไปเลยเด้อจ้ะเผื่อมันออกตัวกลับเฮาก็บอกบ่ได้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะเฮาก็คำนวณไปถ้าเข้าก็ดีบ่เข้าก็ อย่าว่ากันจ้ะ
เมื่อประงาน FC โทรมาหลายบ่หลังจากหวยออก
หลายอยู่จ้ะเพิ่นก็โทรมาถามน้าแตเป็นจังไดยามใดสิลงอีกน้าแตก็ว่าค่างานยายยายก็เสีย น้าแตก็ค่ายาก ส่วนอำพล Channel ก็ค่ายากเพราะเป็นงานของแม่เพิ่นจ้ะแม่ของนายอำพล Channel อันทางน้าแตก็เป็นหลานน้าแตก็ต้องซอยงานบัดนี้งานก็มื้ออื่นก็จะตักบาตรก็สิแล้วก็จะเสร็จจ้ะ
ติดตาม FC ในบ่ได้โชคหลายปานใดแต่ละคนที่โทร
อ๋อก็พอดียากก็เพิ่นมีแต่ถามว่าใช่น้าแตไหมก็ว่าค่างานอันศพอยู่เพิ่นก็วางสายเพิ่นก็บ่อยากรบกวน
สิลงมื้อใดสิลงมื้อใดติ
อ๋อจ้ะเพิ่นก็ถามอยู่ว่าจะลงมื้อใดน้าแตก็เลยบอกบ่ได้ว่าจักอันอำพลจะว่างมื้อใดกับงานจะเสร็จตอนใดจังซี่นะคะมัน
บางคนก็เมื่อนตาบ่ถึงท่านผู้ชมเพราะว่าต้องไปจ่ายตลาดซื้อผักซื้อ่นี่กับข้าวมาเฮ็ดเลี้ยงแขก
<laughs> แม น น้าแตก็ไปซื้อแต่อันกับเขากับอันอำพลนี่ล่ะจ้ะ
ไปนำกันนี่ล่ะ
กับใส่เสียงหลายน้าแตก็เสียงหายเบิดแล้ว จ้ะ เอาตามนี้ล่ะค่ะถ้าชอบก็ตาม บ่ชอบก็บ่เป็นหยัง จ้ะก็ลงเป็นแนวทาง
เพราะว่าเป็นเลข เป็นแนวทางเนาะ
ถ้าอยากให้ดีก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้นำแน่เพราะว่าเพื่อเข้ารางวัลใหญ่จ้ะเพราะว่าอันนี้ก็ส่วนมากจะเข้าเป็นล่าง
อืม
ก็ซื้อลอตเตอรี่ก็อาจจะได้สองเด้งทั้งใต้ดินทั้งลอตเตอรี่ จ้ะก็ว่ากันแล้วแต่มักแต่ว่าก็ฝากแค่ว่าอย่าซื้อหลายถ้าบ่ถึงมันค่อยบ่เบิดหลาย
อืม
ครับ อันนี้ก็คือ
ซื้อตามงบซื้อตามงบตัวเองน่ะค่ะ
ต้องคุยยากไปก่อนเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าว่าถือก็ดีไปถ้าว่าถือก็สิหัวหยองอีก
จ้า จ้าก็อย่ามั่นใจหลายเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดแต่ว่าอันนี้เป็นแค่แนวทางของน้าแตที่น้าแตคำนวณแล้วมันเข้าก็เลยมาแบ่งปันให้ FC จ้า
ถ้าเลขที่น้าแตคำนวณนี่ไปตรงเลขฝันเลขหยังแน่เนาะ
จ้า
ก็คือเบิ่งประกอบกันไป
แม่น
บ่แม่นว่าต้องมาเสียน้าแตไปทุกตัว
แม่นเพราะน้าแตก็ซื้อบ่ถือคือกันเพราะว่าน้าแตก็เอาตัวเน้น
อันนี้จริงๆแล้วช่องคนนี่มาขอร้องน้าแตออกคลิปเด้เพิ่นบ่อยากออกเพิ่นว่าอยากมันบ่ออกกัน FC เสียเงิน
แม่น ย้านเบิดหลาย
อย่างนั้นหลายว่า
จ้า แต่งวดว่าหันน้าแตก็บ่ถือดอกเพราะว่าน้าแตก็บ่เอาคือกันเพราะว่าน้าแตก็เอาแต่ตัววงที่น้าแตมักนั่นล่ะ 86 89
อืม
แต่ก็ลุ้นมาตัวที่บ่วงเนาะตรงๆ
แม่นค่ะแต่ว่าก็ยังดีที่ว่ามันเข้าถ้า FC ท่านใดซื้อครบเบิดก็จะได้ แต่ว่ามันก็จะเบิดหลายแน่ จ้ะ
แต่ว่า ก็เป็นไปได้ก็จัดไปทุกตัวก็ได้เนาะที่บ่ต้องมาเสียใจที่หลัง
แม่น
อาจจะกำไรหน่อยแน่แต่ก็บ่เป็นหยัง
แม่นก็ซื้อตามงบแต่ว่าถ้าตัวไหนชอบมากอีหลีก็ค่อยจัดหนักๆจ้ะ
มื้อนี้มาเอาโชคกับน้าแตเลยครับ
จ้ะ
เพราะว่าเห็นไอ้
พอดีว่างจากการจัดงานแล้วให้พักผ่อน พรุ่งนี้ตักบาตรยาย
เพราะว่าแม่ครูลำไยเราบอกว่าเวลาไปขอโชคหรือไป ขออีหยังต่างๆให้บอกว่ามาเอาโชคอย่าบอกว่ามาเสี่ยงโชค
จ้ะ จ้ะ
แต่เสี่ยงคือมันไปครึ่งนึงแล้ว
แม่น
คือเรามาเอาโชคเลยกับน้าแต
จ้ะ
งวดนี้1 เมษายนปี 2568รับโชคใหญ่ไปดีบ่ดีงวดนี้อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
แม่นค่ะบางครั้งก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
เค ยเข่าอยู่เป็นบ่
แม่นแม่นจ้ะเคยเข้าอยู่จ้ะ
โอ้
ก็จนตกใจว่าเลขคำนวณตัวเองเข้า
ในแล่นอ้อมบ้าน3 รอบเลย
<laughs> ก็ดีใจอยู่ตอนนั้นก็บ่ทันได้กล้าเชื่อเจ้าของคือกันบัดนี้ก็เลยมาคำนวณเบิ่งเอเข้าอยู่นะเข้าอยู่นะจังซี่นะจ้ะ
ห้ามเลียนแบบนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าสูตรน้าแตนี่ลึกลับ
จ้ะ จ้ะ
คือสูตรน้าแตนี่ไม่มีใครสามารถเลียนแบบได้
จ้ะแต่ว่าก็อย่าตั้งความหวังหลายก็ซื้อไว้เพื่อบ่ถูกนำ
แม่
จ้ะ ก็
คือต้องเผื่อความผิดหวังไว้บ้างนะครับมันบ่มีหยัง
แม่นบ่แม่นว่าน้าแตก็บ่มั่นใจดอกว่าสิออก 100% แต่น้าแตคำนวณแล้วมันเข้าก็เลยอยากมาแบ่งปันให้ FC
ก็คืองวดนี้เป็นงวดที่6เนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่า3งวดก่อนหน้านั้นนี่ผมก็เบิ่งเลขน้าแตมาตลอดแล้วก็ถามมันตลอดแล้วมาเข้าตัดสินใจทายงวดที่4เข้าอีกเข้า4แม่นบ่
แม่น แม่น
งวดนี้ก็ออก32อีก
จ้ะแต่ไม่แม่นแต่ไม่ออกตัวที่วง
ตรงๆอีก แต่ว่าออกตัวที่วง
จ้ะ ตัวที่วงก็คือน้าแตมั่นใจว่าน่าจะมาแต่มันออกได้ทุกตัวนั่นแหละ จ้ะแต่ว่าก็บอก อีกหนึ่งก็คือกลับนำแน่ถ้าบ่มักกลับหลายก็กลับน้อยๆ มักส่วนมากมันจะออกเป็นตัวตรง
เขาเรียกว่ากันไว้บังไว้เนาะ
แม่นแม่น
บางที เหมือนกับว่าเขาใส่เบ็ดขั้นเดียวนี่เอาปลาบ่กินก็บ่ได้ปลาเลยแต่ใส่เบ็ดหลายๆหลังจังซี่มันก็มีโอกาสได้ปลามากินเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
อาจจะได้ปลาเข็งแน่ ปลาคอใหญ่มากันเหลือเครื่องเดียวก็ยังได้อยู่
แม่นจ้ะ จ้ะมัก
ถือว่าแนะนำเป็นแนวทาง
จ้ะเพราะน้าแตก็ชอบเลขคือกันจ้ะ ต่างคนก็ต่างอยากรวยอยากมีเงินเนาะพอได้ไปปลดหนี้ปลดสินเนาะ
แม่น
ช่วงเขาก็มีรอยยิ้มกันเนาะ
แม่นจ้ะ
ช่วงบ่เขาก็บ่อยากกินมาเขาไปเลย
ก็ <laughs> กินมาม่าแทน <laughs> กินมาม่าจ้ะน้าแตก็เคยมาแล้วล่ะ
กินมาหมาแท้
จ้ะ
แต่ว่าช่วงหลังมานี่เรียกนาแต่เขาที่ยังก็ดูสวยงามเหมือนเนาะท้องฟ้าเป็นสีชมพู
แม่น แม่นจ้ะ แม่นเพิ่นก็
งวดนี้ก็เป็นงวดที่6
FC ก็ให้กำลังใจหลายอยู่ว่าเลขของน้าแตเข้าจ้ะน้าแตก็บ่อยากให้ตั้งความหวังไว้หลายเพื่อผิดพลาดเพื่อบ่ถือก็สิมาว่าน้าแตอีกเพราะน้าแตก็บ่ฮู้กันว่าสิออกตัวใดแต่ว่าตัวนี้มันเป็นแค่แนวทางที่น้าแตคำนวณแล้วมันเข้าก็คือ 50-50 แต่น้าแตก็มั่นใจว่ามันจะเข้าอีกอยู่จ้ะ แต่ว่าก็อย่าหวังหลายเพื่อมันเข้าแล้วมันอาจจะมีโอกาสหลุดนำ
เพราะว่าสำหรับแนวทางตัวเลขกับซ้ำเขาเสียงโชค1ใน 100เนาะ
แม่น แม่นจ้ะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าชั่วๆกันเอามวยแดงกับน้ำเงินเนี่ย
แม่น
สองอันนั่นเดียวกับว่าถือกันเนาะ
จ้ะ
ถ้ายกตัวอย่างนะ
แม่นอันนี้แค่คัดจาก100ตัวออกมาให้เหลือ9ตัวน้อยๆแม่นค่ะ
ครับ จะเรียกแค่นี้ ได้กับแม่นมาก
แม่นจ้ะ จ้ะน้าแตก็บ่เชื่อคือกันว่ามันสิเข้า เพราะน้าแตก็บ่ได้ซื้อครบทุกตัว
ว่าออกมาเปิด เหลือเสียเนาะ
<laughs> จ้ะก็บ่คิดว่าเลขคำนวณตัวนี้มันจะเข้า
เหลือเสีย
จ้ะ
ถือว่าแม่นมาก
จ้ะก็คือขอให้เขาอีกแล้วกันจ้ะ
เอาให้น้าแตไว้พ่อใน FC นะวันนี้
ขอให้ทุกคนโชคดีแต่ก็อย่าหวังมากถ้าไม่ถูกมัน จะหมดเยอะจ้ะก็ซื้อพอฟังถ้ามีงบหลายก็ซื้อหลายถ้างบน้อยก็ซื้องบน้อยจ้ะก็มีมันก็บอกบ่ได้เนาะว่ามันจะออกตัวใดแต่ว่าน่ะแต่ก็คำนวณมามันก็เข้าอยู่ตามที่อำพล Channel ติดตามมาจ้ะก็เลยอยากมาแบ่งปันอีก จ้ะ
เอาไหนนะแต่ฝากเบอร์โทรแน่
อ๋อเบอร์โทร
พอดีไม่ได้เขียนเบอร์โทรเอา
อ๋อเบอร์โทรเอาตัวเก่าได้บ่
ได้อ๋อลืม
<laughs> นี่เด้อเบอร์โทรมีตัวเก่า
เขียนไหมแต่ว่าแม่นเลข
เอา อ๋อเขียนตัวใหม่มันจะ
มันจะเยอะเขียนไหมเขียนไหม
อ๋อ อย่าโทรมาหาน่ะแต่หลายเด้อน่ะแต่เพื่อบ่มีเวลาหลับ
เขียนฟังนี่ก็ได้ นี่
<laughs> ตอนนี้เสียงหายขอโทษขออภัย
FC เพิ่นอยากถามตั้งแต่ FC เพิ่นกะเสี่ยงโชคเพิ่นกับเพื่อนน่ะแต่นะบ่ได้ค่าขนมนมเนย FC เพิ่นมีแต่ผู้ใจดีเพิ่นได้โชคแล้วเพิ่นบ่ลืมดอกนะแต่น่ะ
จ้า น้าแตก็ขอให้ทุกคนได้ปลดหนี้ปลดสิน
อ่ะกางขึ้นมาหน่อย
อันนี้เบอร์โทรน้าแตแต่ช่วงนี้งดเสียงก่อนเพราะเจ็บคอ ใช้เสียงมาก
อันนี้คือติดต่อได้ครึ่งวันเป็นว่าบ่แม่น24
แม่
ชั่วโมง
อาจจะพูดว่าเต็มที่เพราะว่าเสียงหายจ้าเจ็บคอ
โอเค
จ้า
มาหันอวยพรไปก่อน
อวยพรแล้ว
อวยพรหน่อยเนาะอ่ะ
จ้า
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่อง Channel ก็ขอบคุณน้าแตกับน้องแนนด้วยนะครับที่
จ้า ก็ จ้า
ตกลงกันว่าจะออกคลิปในวันนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Channel ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ Channel น้าแตกับน้องแนนต้องกราบลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนขอให้โชคดีเฮงเฮงรวยๆทุกท่านทุกคน1 เมษายน 68นะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ